อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูรูปเฉลยนะคะว่ามันเป็นแบบนี้
อ่า
อ๋อ
เขาทำให้เราสับสนเพราะว่าการตอบคำถามของเขากระท่อนกระแท่นมากแล้วเจอกันยังไงฮะ
ก็ ที่กัมพูชาจริงๆค่ะ
กัมพูชาจริงคุณไปเที่ยวเขาไปเที่ยวเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะ เอ่อเขาเป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะเขามีแผนว่าจะเที่ยวทั่วเอเชียซึ่งก่อนหน้านั้นที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยกันผ่านแอปมาก่อน แต่ว่าเขาอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะทริปแรกของเขาคือที่เมืองไทยนะคะ
คุยกัน
แล้วก็คุยกันได้ประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ในระหว่างที่เขาอยู่ไทย
เอ่อคุณคุณคุณโจ
โจ
How many girls you chat before?
At the time, or anyway, in general, when I was in Thailand. What do you mean? At the time, when I met, when I met Hope. But actually, I, I was just, uh, you know, hang out with someone because I was alone, okay, in Bangkok. And then I decided to, to leave for Phnom Penh because it was my original plan, but I still uh, texting with, uh, with Pontipa, and uh, so we decided to, to visit together the Cambodia, and uh, we take together this risk because uh, we didn't have the chance to meet uh, before, but it was uh, a good choice for me and I think also for her.
อ่า
คือเขาอยู่ที่เมืองไทยมาก่อนเดือนหนึ่งแล้วอยู่มาตัวคนเดียว แล้วพอดีเขาอยากมีเพื่อนนะคะเขาก็เลยไปเปิดแอปนะคะแล้วก็เขาแมทเรามาแต่เผอิญตอนนั้นเหมือนเรากำลังฮอตอะค่ะเรามีให้เลือกเยอะ
อ่าเราเราอะหลายคนเราก็ใช้เออเรื่อง
เออใช่ค่ะแล้วเขาก็ไม่ใช่ลุคที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลย ก็เลยไปแมทกับเขาพอแมทปุ๊บเราก็คุยบ้างไม่คุยบ้างอะค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุทำไมถึงสองสามเดือนถึงคุยกันนานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
เห็นบอกคุณกลัวฝรั่ง
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
คือไม่ไม่เคยมีแฟนฝรั่งมาก่อนค่ะคนนี้คือคนแรกค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนไทยมาตลอด ค่ะ
อืม
แต่ในแอปน่าจะต่างชาติเยอะนะที่คุณเล่นอ่ะ
ใช่ค่ะเหมือนมีอะไรมาจุดประกายในตัวก็ไม่รู้ค่ะว่าให้เปลี่ยนเพราะว่าเหมือนอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะคือผู้ชายไทยไม่ success อะค่ะสำหรับเรา
อ๋อก็เลยลองหาเวอื่นๆดู
เราก็เลย ผลัก ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างฮะ
อืม
อืมก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาไม่ใช่สเปคและเราไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกแต่ที่ตกลงเป็นแฟนกันเพราะเขาเป็นคนดีค่ะ
มันดีใช่ไหม
อ
อ๋อ
ื ม
เขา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 ต่างจากผู้ชายไทยยังไงเวลาที่คุณคบกับฝรั่ง
มากค่ะ คือดูแลเอาใจใส่เข้าใจแล้วทุกอย่างแล้วก็ค่อนข้างแคร์เราในทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็เรื่องเจ้าชู้คือไม่มีเลยค่ะ
เอ่อคบมานานแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
อืม
อ่าจะสามปีแล้วค่ะ
จะสามปี
อืม
คนอิตาเลียนนี่โรแมนติกไหมครับ
อ่าจริงๆอิตาเลียนโรแมนติกค่ะแต่สำหรับเขาไม่ค่ะ
อืม
เอ่อ What was your first impression when you met her?
I was uh, very happy because uh, she was looking better than in pictures, okay?
Beautiful ไหม
Better, better than in pictures, yes.
อ๋อ
And uh, anyway, she doesn't speak so much because uh, she was shy and uh, she doesn't want to speak English because she was shy. But anyway, we, uh, we are doing anyway to, to get along, to communicate together, and uh, you know, we start, uh, it was also my birthday the day after, so we celebrate together my birthday too at the time.
เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ
ใช่คือคือนี่คือเป็นเหตุผลที่เราตัดสินใจทำไมถึงเลือกไปพบเขาต่างประเทศในครั้งแรกที่ไม่เคยเจอกันใช่ไหมคะ
ได้โรแมนติกกัน ค่ะ
คือ สามสิบ ธันวาคมค่ะ เป็นวันเกิดของเขา แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ไหนๆก็เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหน เราก็เลยไป
หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนามาเรื่อยๆ
พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่ไทยอีกรอบนึง แล้วหลังจากกลับที่ไทยเราก็ไปเวียดนามด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทีนี้เขาต้องกลับอิตาลีไหม
ใช่ค่ะ เขามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวค่ะตอนนั้น
เออแล้วคุณไม่กังวลเหรอเฮ้ยถ้าเรามีแฟนคนนี้แบบ
อ๋อ
long distance relation มันจะมันจะ work ไหม
อ่าเขาโชว์เขาโชว์ความความความรับผิดชอบของเขาตั้งแต่แรกอะค่ะว่าคือเขาจะไม่ทิ้งเราไปไหนคือเขาจะเอาเราไปด้วยต่อให้ไม่ได้ไปด้วยกันเขาก็จะตีตั๋วให้เราบินตามไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคู่คุณ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องทำงานเหรอเพราะเขาไปทำที่อิตาลี
อ่าก่อนพบเขาทำงานประจำค่ะแต่ว่าพอพบเขาแล้วก็คือเขาไม่ให้ทำให้เราแบบ standby สำหรับการท่องเที่ยวสำหรับการ move
อืม
แล้วแล้วตอนนี้คือเขาทำงานในเมืองไทยหรืออิตาลี
อ่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทค่ะที่อิตาลีซึ่งเขาเป็น engineer ในบริษัทนั้นด้วยเขาก็ส่วนใหญ่จะทำงานผ่านออนไลน์ค่ะ
อ๋ออ่ะขอถามถึงคนที่มีแฟนเป็นต่างชาติแล้วตัวเองแบบภาษาไม่ค่อยดีเห็นบอกคุณก็มีอุปสรรคนี้ตอนแรกๆเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะมีความรู้สึกว่ากลัวฝรั่งไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษพูดไม่เก่งแล้วไม่รู้ว่า accent หรือการพูดของเรามันจะถูกไหมมันก็เลยทำให้เราประหม่าในการพูดอะค่ะก็พอเจอเขาอย่างที่เขาบอกตั้งแต่แรกว่าคือเป็นคนไม่พูดตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแทบจะด่าทุกวัน <laughs> แทบจะด่าทุกวัน
อ๋ออ๋อ
แทบจะด่าทุกวัน
ค่ะ
สามปีมาแล้วเนาะอยู่ด้วยกันขนาดนี้แล้ว Do you have something to tell her?
Well, uh, I just want to tell her that I hope that our relationship will last year, many, many years and maybe forever also.
อ๋อเขาพูดน้อยแต่เวลาพูดทีก็โรแมนติกเหมือนกันนะอ่ะ
อ๋อ อ่ะคุณออฟล่ะฮะ
คุณออฟอยากบอกอะไรเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ
Gracias.
<laughs> ติโตโต ทิโซโล
Thanks for all.
อ๋อ
In Italian.
I love <laughs> Ti amo.
I love you ภาษาอ
อิตาลี
ิตาเลียน
Ti amo.
Sì, esatto.
Ti amo.
ติอา
Ti amo.
เจียโม
โม
เจียโม
อ่าพอพูดก็คือขอบคุณสำหรับทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่รัก I love you <laughs>
อ่า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
Thank you ขอบคุณนะคะ
ะขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.